เผด็จการที่มันขี่เราอยู่เนี้ยให้มันออกไปเสียทีมันควรที่จะกลับกรมกองกันได้แล้วไง ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่กลุ่มการเมืองใดก็แล้วแต่ส่วนตัวใครก็แล้วแต่ถ้ามีบุญคุณกับผมผมไม่เคยลืมไม่เคยทรยศไม่เคยเนรคุณแต่ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่บุคคลใดก็แล้วแต่ต่อให้มีบุญคุณต่อชีวิตของผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านทรยศต่อประชาชนทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยไม่ยึดมั่นอยู่ในระบอบของประชาธิปไตย เราเป็นฝ่ายตรงข้ามกันบุญคุณส่วนตัวอย่าเอามาทวงกันเรามีหัวใจตายไปก็ไม่มีวันลืมกว่าพรรคเหนือกว่าตัวบุคคลเหนือตัวกลุ่มบุคคล เหนือกว่าผู้มีบุญคุณส่วนตัวเนี่ยคือประเทศคือประชาชน คือระบอบประชาธิปไตยไงที่เราจะต้องเดินต่อไปด้วยกันไงอันนี้ต่างหากผมว่ามันสำคัญยิ่งกว่าพวกเรายิ่งกว่าตัวตนมันจึงเป็นสิ่งที่พี่บอกว่าใครจะว่ากล่าวที่อย่างสาดเสียเทเสียนะถือว่าอย่ามาเป็นอุปสรรคต่อทิศทางการต่อสู้กับระบอบของเผด็จการเลยพวกเราควรที่จะคิดกันแล้วก็หันกลับมาสู้กับระบอบเผด็จการก่อนเอาอำนาจคืนให้ประชาชนก่อนให้ประชาธิปไตยคืนมาก่อนเสร็จแล้วเรามาแข่งกันทำความดีถ้าประชาชนเห็นท่านดีกว่าท่านชนะไปเลยแต่ถ้าวันหนึ่งท่านทำได้แย่ประชาชนเดือดร้อนปัญหาไม่รับการแก้ไขประชาชนก็อาจจะให้โอกาสเราเราก็ไปทำหน้าที่แทนท่านสี่ปีแค่นั้นครบวาระไปเลือกกันใหม่คืนอำนาจให้ประชาชนไปผมว่ามันแฟร์มันฟรีแล้วก็มันยุติธรรมนะ อย่าไปมองคนที่กำเนิดผมอาจจะเป็นลูกชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเป็นเด็กวัดมาคนมันไม่ควรที่จะวัดค่ากันที่บ้านนอกหรือว่าบุญหนักศักดิ์ใหญ่ที่เกิดมาในตระกูลร่ำรวยแต่มันควรที่จะมาวัดกันว่าหัวใจเป้าหมายที่เราจะเดินไปเราเดินไปเพื่อเป้าหมายใดต่อให้คุณจะจบปริญญาตรีโทเอกมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตขนาดไหนแต่ถ้าคุณไปฝักใฝ่ระบอบเผด็จการมองคนไม่เท่ากันผมว่ามันไร้คุณค่าและคุณคือมีความคิดต่างกันกับเราแต่ต่อให้เราจะเป็นเด็กบ้านนอกหรือว่าไม่มีวุฒิภาวะไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเพราะเขาไม่มีโอกาสแต่หัวใจของเขารักความถูกต้องรักความยุติธรรมสู้เพื่อความเสมอภาคและเท่าเทียมสู้อยู่ในวิถีของประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าเขามีคุณค่ามีความหมายอันนี้ต่างหากคือสิ่งที่เปรียบเทียบกันเพราะมันคือสงครามของสองระบอบจริงๆปัจจุบันสถานะของสงครามก็ยังเดินอยู่มันยังไม่จบสิ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนนะครับเพราะมันเป็นการแย่งชิงอำนาจการปกครองและในอำนาจการปกครองมันมีอะไรอยู่ก็คือเงินงบประมาณแผ่นดินไงอย่างพวกเผด็จการคอสอชอที่เขายึดอำนาจพวกเราไปเนี่ยเข้าปีที่ห้าเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ล้านล้านบาทแล้วที่เขาใช้เงินภาษีของประชาชนไปแล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับบ้านเมืองเท่าที่ควรจะเป็นเลยแถมมีข่าวการทุจริตการคอร์รัปชันการกินหัวคิวการซื้ออาวุธแล้วก็ด่าประชาชนด่ากราดแบบเหมือนหนึ่งว่าประชาชนเป็นลูกน้องมันมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นแล้วไง